สวัสดีครับผม ผมสุรศักดิ์นะครับเจ้าหน้าที่สินเชื่อ CardX นะครับผม ถ้าใครสนใจยื่นกู้นะครับช่วงนี้ก็จะมีสินเชื่ออยู่ 2 อย่างนะฮะที่เราปล่อยยื่นกู้กันอยู่ มี CardX SPEEDY LOAN นะครับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันในการยื่นกู้นะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะครับผม
เดี๋ยว
อยู่ 5 ล้านบาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับอนุมัติเต็มได้ 5 ล้านสำหรับท่านเจ้าของกิจการ อย่างเช่น บริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือคนที่มีทะเบียนพาณิชย์พ่อค้าแม่ค้า สมัครได้หมดเลย ขอแค่คุณทำธุรกิจเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ประวัติดีเนาะไม่ติดเครดิตบูโรไม่ติดล่าช้า ไม่ปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับ สมัครได้หมดนะครับพี่ๆนะ ถ้าสนใจสมัครทักแชทมาด่วนเลยครับ
เห็นของก็โอเค
สมัครฟรีนะครับที่นี่ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ อย่ามาถามผมนะว่าเก็บค่าบริการหรือเปล่า ผมบอกแล้วนะณที่นี้ไม่เก็บค่าบริการนะครับ สมัครฟรีนะฮะ สมัครฟรีทุกขั้นตอน ถ้าสนใจสมัครทักแชทมาได้เลยนะฮะ ผมยินดีให้บริการนะทักมาได้ทุกเวลาครับตี
เนี่ยมันก็เอาตรงนี้ เอาไหม
1เที่ยงคืนตี 2ตอนเช้าตอนบ่ายได้หมดเลยฮะ
เลือกได้ไหมได้
ก็ถ้าใครสนใจสมัครเวลาทักหาผมนะ
เอาไหมเอาไหม
เวลาผมขอเบอร์ <laughs> รบกวนแจ้งเบอร์โทรผมด้วย เพราะว่าผมไม่รู้จะติดต่อกับคุณยังไงคุณพิมพ์มาสนใจสมัครแต่คุณไม่ให้เบอร์ผมติดต่อพี่ไม่ได้นะ
รู้แล้วกดตรงนี้ กดอันเนี้ย เออแล้วก็กดอันนี้แล้วเราก็ค่อยไปตัด เลือกอะไรได้ปะ
รบกวนแจ้งชื่อกับเบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับ แล้วก็สินเชื่อตัวนี้นะครับ สมมุติเราสมัครเสร็จใช่ไหมครับสมัครผ่านแอปเนาะสมัครเสร็จรู้ผลทันทีนะฮะ
เอาอันนี้นะ
ถ้าผ่านเขาจะขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับพี่ ขอเอกสารเพิ่มเติมจะขึ้นมาเลย 1 2 3 4 เอกสารมีอะไรบ้างนะครับ
ยัง
ก็ ใครสนใจสมัครทักแชทมาได้เลยด่วนๆส่วนอีกสินเชื่ออีกตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นบัตรกดเงินสดนะครับ CardX Speedy Cash นะครับวงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับ 1,500,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 1,500,000 บาท บัตรกดเงินสดนี่ครับก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสมมุติ ลูกค้าสมัครผ่านใช่ไหมครับผ่านได้วงเงินอะไรไปหมดเรียบร้อยได้บัตรไปด้วย หรือไม่รับบัตรก็ได้ได้หมด นะครับ ก็อย่างเช่นคุณได้วงเงินไปที่ 100,000 บาทนะครับ
เลือก
คุณกดมาใช้
ลองกด
2 วันคุณก็เสียดอกแค่ 2 วัน แต่ถ้าคุณไม่กดใช้ คุณก็ไม่ต้องเสียดอก นะครับ ประมาณนี้ถ้าไม่กดก็ไม่เกิดดอกนะครับ
เอาฟิลเตอร์ให้หาไม่ได้หรอ
ก็ลองดูก็ได้ครับ ถ้าจะสมัครทักแชทมาได้เลยครับ นะครับ รับสมัครนะครับ ตอนนี้ทุกจังหวัดนะฮะ
อยากมีลูกอมบ้าง
ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนนะครับ
ขอ
ติดต่อมาได้เลยนะครับผม
ไม่มีลูกอมก็เอา
ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการแจกเสื้อกันด้วยนะฮะ ถ้าใครสมัครผ่านกับผมนะฮะ เดี๋ยวจะส่งเสื้อไปให้เลยนะฮะ เสื้อส่งไปให้ใส่เลยนะฮะ ก็พิมพ์มาบอกเลยฮะ มีต้องการใส่ไซส์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับ เป็นเสื้อเพจผมนี่แหละนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงทักแชทมานะครับพี่ๆนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ